สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นแอร์ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักป้ายแดงเซเว่นศิลปินนักร้องนักเต้นวัย 38 ปี กับอีดาเฮวัย 38 ปี นางเอกคนดังซึ่งเป็นที่จดจำจากบทบาทสุดแก่นเซียวในซีรีส์ My Girl รักหมดใจยัยกะล่อนจากปี 2005 ที่ล่าสุดได้เข้าพิธีวิวาห์แสนหวานกันไปแล้วหลังคบหาดูใจกันมายาวนานกว่า 8 ปีโดยพิธีวิวาห์จัดขึ้นที่โรงแรมไซรากรุงโซล ท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการมาร่วมแสดงความยินดี ภายในงานเซเว่นได้กล่าวว่าผมสัญญาว่าจะแต่งงานกับแฟนสาวของผม อีดาเฮ ผู้ซึ่งแบ่งปันความสุขและความโศกเศร้ากับผมตลอด 8 ปีที่ผ่านมา และโอบกอดผมด้วยความรักมาโดยตลอด จากนี้ไปฐานะหัวหน้าครอบครัวและสามี ผมจะอยู่กับความรับผิดชอบในแบบที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ส่วนอีไดเฮกล่าวว่ามันอาจจะไม่แปลกใจเพราะเราคบกันมา 8 ปีแล้ว แต่ทำไมฉันยังถึงอายจัง ตอนนี้เรากลายเป็นคู่แต่งงานแล้ว หลังจากเป็นคู่รักกันมานาน ฉันจะมีน้ำใจและสนับสนุนมากขึ้นในฐานะภรรยาที่ดี ให้กับคนที่อยู่เคียงข้างฉัน ทำให้ฉันมีความสุขมาก และตอนนี้จะเป็นคู่หูตลอดชีวิตของฉัน ขณะเดียวกันมีแขกหลายคนที่มาร่วมงาน ซึ่งหนึ่งในผู้ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตก็คือครอบครัวของ YG ซึ่ง CL2NE1 โพสต์ภาพอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า ขอแสดงความยินดีกับการแต่งงานของคุณและ I love you และแชร์ภาพของเธอที่เข้าร่วมงานแต่ง ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกับ YG Family ไม่ว่าจะเป็นทั้งเจิ้นเซียน แบ็กซอนฮยอน กรัมมี่ อีซูฮยอก จีดากอน เดซอง แทยังบิ๊กแบง รวมถึงมินจีและดาร่า 2NE1 และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตภาพบรรยากาศภายในงานซึ่งแอร์ก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ สุดท้ายค่ะแอร์ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ